รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
ในยุคที่เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเราแทบจะทุกด้าน ครูซึ่งเป็นผู้ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งเปรียบเสมือนลมใต้ปีกที่จะนำเด็กๆให้โบยบินในโลกกว้างได้อย่างมีทิศทาง ควรจะต้องปรับวิธีการเรียนรู้เพื่อสอนศิษย์ให้ทันต่อโลกยุคใหม่ได้อย่างไร มีทักษะใดบ้างที่ผู้เป็นครูจำเป็นต้องพัฒนา และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จะได้มีส่วนช่วยในการเตรียมความพร้อม พัฒนาทักษะให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องนี้ได้อย่างไร ติดตามได้ในวิจัยก้าวไกลไปกับ RRU วันนี้ค่ะ
เรื่องของการศึกษานะคงต้องตั้งแต่ระดับล่างเลยนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2 ปีที่แล้วโควิดนะครับเด็กเรียนออนไลน์ ก็จะพบปัญหาเหมือนกันว่าเด็กในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีนี้ซึ่งผ่านประถม 1 ประถม 2 มาแล้วเนี่ยการอ่านออกเขียนได้เนี่ยยังลดลงไปมากนะครับซึ่งเรื่องนี้ได้พูดคุยกับทางหน่วยงานทางการศึกษานะครับได้มีการสอนเสริมได้มีการเอาเทคโนโลยีเทคนิคการสอนในรูปแบบใหม่มาช่วยเสริมเพื่อจะปูพื้นไปนะครับและในเรื่องของระดับอุดมศึกษานะครับก็ได้มีการพูดคุยอย่างที่เรียนแล้วนะว่าเราสอนให้ไปจบระดับอุดมศึกษา แต่บางสาขาอาจจะยังไม่เป็นที่ต้องการ ก็จะไปเพิ่มสาขาที่มีความต้องการ หรืออีกส่วนหนึ่งเรียนจบสาขาที่ทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ทักษะ ก็จะเป็นการอบรม เฉพาะเรื่องเพื่อจะเป็นรองรับตลาดในอนาคตครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ดูแลในเรื่องของ Smart People เราพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของการพัฒนาระบบการศึกษาของทั้งจังหวัด โดยเฉพาะความเป็นครูนะคะ การสร้างให้ครูเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนระบบการศึกษา การเติมทักษะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในโลกของดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้นการเติมทักษะทางด้านดิจิทัลหรือทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ เป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของระบบการศึกษา
พันธกิจหลักที่คณะครุศาสตร์รับผิดชอบคือการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูค่ะผ่านงาน 4 งานหลักของการเป็นอาจารย์ระดับอุดมศึกษา คืองานสอน งานบริการวิชาการ งานวิจัย แล้วก็สุดท้ายคืองานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะดังนั้นในการขับเคลื่อน นโยบายจากงานวิจัยสู่การพัฒนานวัตกรรม หรือว่าช่วยหนุนเสริมทักษะการเรียนรู้ของเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจึงมีแนวคิดที่ให้อาจารย์ในคณะครุศาสตร์บูรณาการงานทั้ง 4 อย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะเป็นการบูรณาการงานเพื่อตอบโจทย์พันธกิจของมหาวิทยาลัย นั่นแปลว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยค่ะต้องพัฒนาตนเองในเรื่องของงานวิชาการนะคะงานวิชาการหนึ่งที่จะเกิดประโยชน์ค่อนข้างที่จะมี Impact นะคะก็คืองานวิจัย ดังนั้นเราจะใช้จุดเน้นคือใช้งานวิจัยเป็นหลักนะคะที่บูรณาการร่วมกับการเรียนการสอน การบริการวิชาการ หรืองานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยที่อาจารย์สามารถที่จะใช้งานการเรียนการสอน ให้เกิดนวัตกรรมจากการวิจัยในการเรียนการสอนนั้น หรือว่าการบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่นำไปสู่การสร้างนวัตกรรม โดยเฉพาะนวัตกรรมในเรื่องของทางการศึกษา เพราะแต่ละศาสตร์แต่ละสาขาวิชาของคณะครุศาสตร์นะคะจะมีศาสตร์เฉพาะตนนะคะในเรื่องของความเชี่ยวชาญเฉพาะศาสตร์ กับความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นคุณประโยชน์มากๆ ถ้าอาจารย์ของเราได้ใช้งานวิจัย ผ่านการใช้งานจริง ในสถานการณ์จริงของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจะลงสู่ตัวนักเรียนได้ต่อไปค่ะก็จะเกิดนวัตกรรมขึ้นมา
คุณผู้ชมคะการพัฒนาทักษะครูถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของคณะครุศาสตร์ที่ต้องผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพพร้อมจะออกไปให้ความรู้กับลูกศิษย์ในอนาคต แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าช่วงระยะเวลา 4 ปีที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยคณะครูได้ใช้ทักษะอะไรเพื่อหล่อหลอมความเป็นครูให้กับลูกศิษย์ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้รับการพูดถึงบ่อยๆ ในเรื่องของการศึกษาในปัจจุบันก็คือทักษะ 4C โดยที่ C ที่1เนี่ยค่ะจะคิดถึงการคิดนอกกรอบที่สร้างสรรค์นะคะแต่อยู่ในกรอบของกฎกติกาหรือว่าความถูกต้องนะคะเพื่อที่จะให้เด็กของเราเนี่ยค่ะเป็นเด็กที่สามารถฝึกแก้ปัญหาได้นะคะคิดเป็นระบบแล้วก็พร้อมที่จะคิดค้นสิ่งใหม่ สามารถที่จะใช้ความคิดของเขาเนี่ยค่ะอย่างไร้ขีดจำกัด C ที่ 2 จะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาได้ การที่เราจะรู้จักคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างการคิดเชิงวิเคราะห์ที่นำไปสู่การแก้ปัญหาได้ หรือสามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้อย่างมีเหตุผล C ที่ 3 จะเป็นเรื่องของการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีประสิทธิภาพ ซึ่งในตัวการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะเราจะมองถึงเรื่องของ ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน แต่ในโหมดของการสื่อสารที่เราจะเห็นเรื่องของผลผลิตจากการสื่อสารนะคะ มักจะมองที่การพูดกับการเขียนเป็นสำคัญ แต่ถึงแม้คนเราจะพูดหรือเขียนให้สู่สมรรถนะหรือว่าสู่เป้าหมายปลายทางที่ให้ประสบความสำเร็จ ก็ต้องอาศัยการอ่านด้วยเหมือนกัน ดังนั้นในการฟัง การอ่าน การพูด การเขียนจึงเป็นทักษะที่ต้องบูรณาการเพื่อให้เกิดการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สิ่งสุดท้ายนะคะที่เราคาดหวังก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะในการเรียนการสอนปัจจุบันจะเห็นว่าแต่ละโรงเรียนนะคะจะพยายามให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสทำงานเป็นทีม เรียนเป็นทีม แต่ในบางครั้งการทำงานเป็นทีมเนี่ยค่ะอาจจะไปยังไม่ไปถึงปลายทางที่เป็นความคาดหวังของคุณครู เพราะว่าอาจจะขาดขั้นตอนบางอย่างที่ทำให้เด็กเรียนรู้ที่จะปรับตัวนะคะให้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ดังนั้นการที่เราจะปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่แฝงอยู่ในการทำงานเป็นทีมด้วยเหมือนกัน ดังนั้นมันจะหล่อหลอมหมดเลย 4C ที่พูดไปทั้งหมดจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องปลูกฝังให้เกิดในเด็กยุคปัจจุบันที่จะเติบโตสู่ความเป็นโลกของอนาคตของประเทศไทยของเราค่ะ ดังนั้นบัณฑิตครูของคณะครุศาสตร์เราจึงต้องการให้เป็นบัณฑิตครูนักพัฒนา ที่อนาคตเขาจะต้องไปร่วมพัฒนานวัตกร อาจจะมีนวัตกรตัวน้อยนะคะ หลายๆโรงเรียนจะเห็นว่ามีผลงานของนักเรียนนะคะที่สามารถต่อยอดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดรายได้ให้กับครอบครัวให้กับตัวเด็กเอง ตอนนี้อายุน้อยร้อยล้านไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนี่หมายถึงว่าถ้าเด็กมีความพร้อมนะคะในเรื่องของตัวองค์ความรู้ในเรื่องของกระบวนการสร้างองค์ความรู้ แล้วก็สามารถ มีความรู้ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการประกอบกันด้วยเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นตัวหนุนเสริมค่ะที่ทำให้เกิดการพัฒนาคนได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งของการ เป็นมหาวิทยาลัยในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ของเราค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม 4C ที่อาจารย์ทิพย์วิมลได้พูดถึงสามารถช่วยผลิตครูที่มีคุณภาพให้แก่ชุมชน แต่นอกจาก 4C แล้วยังมีองค์ประกอบอะไรอีกบ้างนะคะ
ต้องใช้กระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์เปรียบเทียบ วิจารณญาณใช้เหตุผลประกอบหรือคิดเชิงระบบเพื่อที่จะไตร่ตรองได้ว่าองค์ความรู้ใดคือองค์ความรู้ที่เราต้องการเอามาประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้ต่อไป ลักษณะแบบนี้ค่ะมันจะเป็นสมรรถนะที่ติดตัวคน ดังนั้นในการเรียนการสอนในปัจจุบันเราจึงคาดหวังที่จะให้พัฒนาคนในลักษณะที่มีสมรรถนะติดตัวแล้วเอาความรู้ทักษะตัวคุณลักษณะที่ถูกปลูกฝังเนี่ยค่ะไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้ความรู้นั้นแล้วเกิดประสิทธิผลของการปฏิบัติหรือว่าการใช้ประโยชน์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับวิชาเอกของเด็ก อย่างเช่นนักศึกษาที่เรียนเอกภาษาจีน อัตราการสอบบรรจุเอกภาษาจีนค่อนข้างจะน้อยนะคะ แต่เขาสามารถที่จะไปประกอบอาชีพอื่น ซึ่ง 100% ของนักศึกษาครุศาสตร์ของเราอะค่ะ มีงานทำหมดทุกคนนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มาเป็นงานทางสอบบรรจุรับราชการครูเพียงอย่างเดียว แต่สัดส่วนส่วนใหญ่จะเป็นงานทางการสอนนะคะ อย่างเอกจีนก็สามารถไปเป็นล่ามได้ ทำงานบริษัทที่ต้องอาศัยความเกี่ยวเนื่อง หรือว่าเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับประเทศจีนเหล่านี้เป็นต้นนะคะ เอกภาษาไทยก็ไปเป็นนักเขียนได้นะคะ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ
ได้ฟังแนวทางการพัฒนาทักษะให้กับครูเพื่อยกระดับการจัดการเรียนการสอนในยุคดิจิทัลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และการเตรียมความพร้อมให้กับบัณฑิตครูในอนาคตกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแดนจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะให้กับเกษตรกร เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นเกษตรกรอัจฉริยะกันต่อนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ
ชอบมากตรงที่ว่าผมจะทำโรงเรือนอยู่ตอนนี้ผมมีโรงเรือนอยู่ ผมก็อยากทำระบบแบบที่เขาเรียกว่า smart farm ผมก็เลย มาศึกษาที่นี่มาอบรมที่นี่เกี่ยวกับ Handy Sense เนี่ยครับโอ้โหได้ความรู้มากเลย ผมจะนำความรู้เนี่ยไปใช้ในโรงเรียนของผม ก็แน่นอนเลยเรื่องระบบ Handy Sense เนี่ยต้องไปติดตั้งแน่นอน ระบบการเปิดปิดน้ำอัตโนมัติ ระบบความระบายความร้อนในโรงเรือนอะไรทุกเนี้ยใช้ได้หมดทุกอย่างเลยครับทำให้ผมชอบมากเลยที่ผมอบรมเนี่ยบอกตรงได้ความรู้เยอะเลย
ภาคการเกษตรณปัจจุบันก็เริ่มมีการนำIoT มาใช้โอเคก็ใช้มานานแล้วครับแต่ว่าใช้บางคนใช้โดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ หรือกระบวนการผลิตหรือกระบวนการแปรรูป นะแต่ที่ให้เห็นภาพชัดสุดก็คือเรื่องกระบวนการผลิต เห็นว่าเราใช้ IoT สำหรับการตรวจวัดต่างๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่หน้างานหรืออยู่ในพื้นที่ นะทีนี้แน่นอนครับปัจจุบันเจ้าของฟาร์ม โดยเฉพาะฟาร์มสัตว์น้ำหรือแปลงเกษตรส่วนใหญ่จะเป็น กลุ่มที่เขาต้องการออกไปเพื่อหาลูกค้าไป ร่วม ฟังบรรยายที่ต่างๆโดยที่เขาไม่สามารถอยู่ที่ฟาร์มได้ เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ที่ฟาร์มมันมี สภาพเป็นยังไงเขาก็จะต้องมอนิเตอร์หนึ่งเรื่องสภาพเฮ้ยวันนี้มีแดดไหมก็มีเซ็นเซอร์วัดแดดวันนี้ความชื้นในดินเป็นยังไงบ้าง ควรจะรดน้ำไหมเขาจะมอนิเตอร์ดูได้ หรือวันนี้ฝนตกไหมก็อาจจะมีเรื่องของวัดปริมาณน้ำฝนดูปริมาณน้ำฝนเพราะทุกอย่างเราสามารถจะดูผ่านมือถือหรือพวกอุปกรณ์สื่อสารต่างๆได้นะเพราะนั้นมันสะดวกไอทีจะอยู่ทุกที่ยิ่งปัจจุบันแอปพลิเคชันต่างๆมีส่วนของฟรีก็มีเยอะถ้าเราไม่จำเป็นต้องเอาถึง option ที่สูงมากนักนะฮะ mobile phone ต่างๆก็ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็สามารถจะมีแอปพลิเคชัน รองรับหมดแล้ว เพราะนั้นการเข้าถึง IoT เข้าถึงระบบการมอนิเตอร์แบบออนไลน์ ก็เป็นไปได้ทุกเพศทุกวัย เราอาจจะเป็นแค่ user ผู้ใช้ แต่ถ้าเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปถึงระดับที่ว่าเราสามารถที่จะ สร้างสรรค์ผลงานมาใช้สำหรับฟาร์มของตัวเองได้ ก็สามารถจะเรียนรู้ได้ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่หลากหลายในท้องตลาดนะครับ
ด้านการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยนะฮะเราจะมีการ ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับสะท้อนปัญหาในเรื่องของการศึกษา เราอาจจะมองดูในเรื่องของการศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนว่าปัญหาที่สำคัญของด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวของครูผู้สอนเอง หรือตัวนักศึกษาเองเนี่ยมันมีปัญหาหรือมี pain point ตรงไหนที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่จะทำวิจัยด้านเนี่ยเขาก็จะรู้ pain point รู้ปัญหาที่แท้จริงนะฮะกลางน้ำเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบเรื่องของตัวระบบนะครับว่าตัวระบบที่อาจารย์เขาพัฒนาขึ้นหรือนักวิจัยพัฒนาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้กับนักศึกษาหรือนักเรียนได้ไหมนะครับผมและสุดท้ายปลายน้ำเนี่ยเราจะพบว่าตัวประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลที่จะไปวัดตัวของการเรียนการสอนเนี่ยมันสามารถตอบตัวชี้วัดได้ไหม อันนี้คือเป็นเรื่องของวิกฤตที่เราเห็นภาพชัดเจนนะตอนนี้ในเรื่องการศึกษา แต่ถ้าเรามองภาพกว้างนะครับมองภาพกว้างกว่านั้น เราจะพบว่าด้านการศึกษาจริง ๆ แล้วนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้เราจะพบว่าเทคโนโลยีความก้าวไกลของโลกเนี่ยมันไปได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้มีสื่อตอบรับกับความต้องการของนักศึกษาให้ได้มากที่สุด อันที่2คือมีสื่อแล้วยังไม่พอ เราพบว่าต้นน้ำเราพบแกลบหรือปัญหาอย่างหนึ่งคือ นักศึกษาไม่ได้อยากเรียนแค่ออฟไลน์ในห้องอย่างเดียว นักศึกษาอยากลงพื้นที่ไปบูรณาการ นักศึกษาอยากมีอาชีพที่2ต้องสนับสนุนให้เด็กเขา เพราะเด็กเขาบางทีดูด้วยเทคโนโลยีต่างๆเขาไปไกลนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสื่อตรงนี้นะครับ การเรียนการสอนการศึกษาเนี่ยให้ทันต่อความต้องการของเด็ก
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านการศึกษา การวิจัย และการบริการวิชาการ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและทักษะในยุคดิจิทัล ให้กับกำลังคนในภาคส่วนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอน นิสิตนักศึกษา หรือแม้แต่เกษตรกรที่ต่างก็มีบทบาทสำคัญ ต่อการที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาท้องถิ่นไปพร้อมกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin TV.